Cause I'm really in love with you. When I'm looking at pictures of you, I remember.
สวัสดีค่ะ ชื่อพานะคะ อายุเหรอ
I'm really in love with you. When I'm looking at pictures of you, I remember moments and my heart.
ก่อนจะ Bizfit เหรอคะ ก็น้ำหนักก็ไม่ได้เกินเกณฑ์นะคะ น้ำหนักเท่ามาตรฐานนี่แหละ แต่ว่าเราอ่ะมันมีความสัดส่วนที่ไม่สวยงามเนี่ยเกินความพอใจของเรานะคะ มันมีกางเกงยีนตัวโปรดเราอย่างเงี้ย แล้วพอเราใส่แล้วมันรู้สึกอึดอัด มันปลิ้นๆออกมาตามขอบกางเกงอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเราอ้วนแล้วนะ มันเพละแล้ว เราก็เริ่มละเริ่มมองหาวิธีลดน้ำหนักแล้วค่ะ ทำมาหลายวิธีคือพยายาม แต่มันจะเป็นวิธีที่แบบสั้นๆสั้นๆสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เอออย่างเช่นอดอาหารออกกำลังกายนะคะ หรือว่าลดน้ำหวานอะไรเหล่านี้ก็ทำค่ะ แต่ก็ทำได้ไม่ไม่ยั่งยืนนะคะ ก็ถือว่าไม่เห็นผลเลยเลย แรงบันดาลใจเหรอคะ ก็คืออยากกลับไปใส่กางเกงตัวเดิมให้ได้เนาะ อยากมีสัดส่วนที่สวยงามไม่ได้เป็นคนที่ที่ผอมแต่ไม่สวยอ่ะ เออเราอยากเป็นคนที่รูปร่างดีมากกว่าคนผอมนะเอาจริง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือพาตั้งใจจะไป backpack ใช่ไหมคะ อันนั้นอ่ะเป็นเป็นแรงบันดาลใจแรกเลยอ่ะที่ที่ทำให้เราตัดสินใจลดน้ำหนักแบบจริงจัง เออก็คือการอยากจะมีร่างกายที่ firm fit นะคะ พร้อมที่จะ backpack ได้ พาลดไปไม่เยอะนะคะ แต่ทุกคนจะบอกว่าพาลดเป็น สิบ โล หรือ เจ็ด โล แปด โลอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วค่ะ พาลดไป เจ็ด ขีด ว้าวมาก โห นี่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะ เราเปลี่ยนได้ขนาดนี้โดยใช้เวลาแค่ สอง เดือนเองอะค่ะ ก็ประทับใจในเรื่องของรูปร่างก็คือพาเห็นซิกแพคฮะ หรือเขาเรียกว่า sexy line เนาะ มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นซิกแพค จะเป็นร่อง สิบเอ็ด ที่ผู้หญิงเขาชอบกันเนี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าโห ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตไม่เคยได้เลยนะ แบบนี้นะคะ แต่เข้าโปรแกรม สอง เดือนนะคะ มันได้แบบนี้และที่สำคัญนะคะ พาก็จบโปรแกรมมา สี่ ปีแล้วค่ะ sexy line ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจโปรแกรมตัวนี้มากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาพาใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ พาก็จะต้องแบบอาศัยแค่ท่อนบน แล้วท่อนล่างเราก็ใส่เป็นกางเกงอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดเลยจะเป็นแบบนั้นค่ะ คือเราไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้ค่ะเราก็แบบอืมบิกินี่ก็บิกินี่เถอะจ้า กล้าค่ะ มั่นใจขึ้นมากเลยค่ะ
Now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime.